สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ยายทองเข้าครัวทำอาหารอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายทองพามาเฮ็ดอีหยังน้อมื้อนี้เฮ็ดกับข้าว ต้มแซ่บเด้อพี่น้อง ก่อนสิไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายทองเนาะพี่น้อง พักนี้เมื่อยก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพี่น้อง นี่ก็มีเครื่องปรุงมัน ต้มแซ่บหนัง วัวหนังงัวพี่น้อง หนังงัวต้มเปื่อยๆ แต่ว่าเมนูนี้ยากยากอยู่พี่น้อง เมนูนี้ ใช้เวลาต้มโดนอย่างคักถึงจะเปื่อยพี่น้อง เฮายายทองต้มใส่กระดูกหมูพี่น้อง เพราะว่าเนื้องัวมันมีความมันเนาะใส่กระดูกหมูนำ ยายทองก็ต้มใส่กันกับหนังงัว ก็สิมาเฮ็ดต้มแซ่บ ตามใจ คนอยากเนาะพี่น้องคิดว่าได้พี่น้องคือสิแซ่บแต่ว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง จากนั้นยายทองก็ จะพามาปรุงเครื่องก่อนพี่น้อง มาปรุงเครื่องนี่ ปรุงเครื่อง หนังหมูหนังงัวพี่น้อง กระดูกหมู คือกระดูกหมูนี่ ต้มให้มีความมันนะพี่น้องเพราะหนังหมูมันจะบ่มัน ก็เลยบวกใส่กัน บวกใส่กระดูกหมูนำ กระดูกหมูก็มีหนังหมูมีเนื้อหมูอยู่คือเปื่อยเปื่อยพี่น้องเปื่อย เพราะว่ายายทองต้มโดนแห้ง เนี่ย หนังหมู แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งยายทองปรุงเครื่อง ขั้นตอนแรก ใส่พริกป่น มักเผ็ดก็เผ็ดเด้อพี่น้องพริกป่น ออกเผ็ดเผ็ด ออกเผ็ด แล้วก็ ใส่ผงนัว ใส่ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แล้วก็ตามด้วย แล้วก็ตักคนพี่น้อง ปรุงเครื่องแล้วเราก็ตัก น้ำคนให้เข้ากัน ต้มแซ่บ จะได้ประมาณนี้พี่น้อง ต้มแซ่บ ต้มแซ่บหนังวัวพี่น้องใส่หมูกระดูกหมู เอากระดูกหมูใส่น้ำพี่น้อง เนี่ยต้มแซ่บ เนื้อเปื่อยดีดีเพราะว่ายายทองใส่เวลาเคี่ยวโดนโดนพี่น้อง เนี่ย ใส่เวลาเคี่ยวเป็นชั่วโมงเป็นมื้อ ต้มอยู่ซ้ำนั่นล่ะกลัวมันสิเปื่อยพี่น้อง กลัวจะเปื่อย แล้วเราก็ โรย ผักชีฝรั่งต้นหอมผักชีฝรั่ง แล้วก็ชิมพี่น้อง คน น้ำยังอุ่นๆอยู่พี่น้อง แล้วก็ชิม แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บ แต่ว่า ผู้ใดมัก เค็มๆก็ เหยาะน้ำปลา เหยาะน้ำปลาหน่อยหนึ่ง เพราะว่ายายทอง มักเค็มๆ อันนี้เราก็ แล้วก็ชิมอีกทีพี่น้อง ต้มแซ่บ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองต้มคือยายทองมึงเนี่ย แซ่บคักพี่น้องแซ่บ แซ่บอีหลีคันมักเผ็ดเฮาก็ใส่เผ็ดเข้าไปแต่ว่านี่ของยายทองนี่ ก็อยากออกบ่เผ็ดเนี่ย มันกินบ่จัดเนี่ย กินบ่จัดก็ใส่ พริกป่น พริกป่นเข้าไป ต้มแซ่บ คันมักเผ็ดๆนะ แต่ว่าต้มแซ่บนี่มันต้องคู่กันกับเผ็ด กับเผ็ดเปรี้ยวนะพี่น้อง แห้งใส่ผักชีฝรั่งเข้าไปนี่โอ้ยหอมปิตนายพี่น้อง เนี่ย ยายทองก็ได้ประมาณนี้ละพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายทอง ไปแล้วพี่น้อง แซ่บเป็นตาหน่าย